ลูกตื่นบ่อยร้องไห้ตอนกลางคืนนะคะ สาเหตุข้อที่ 3 เกิดจากการที่น้องกลัวการพรากจาก เวลาที่เด็กนอนเขาจะต้องหลับตามองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเขาก็กลัวแม่ค่ะจะหายจากเขาไป เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยตื่นขึ้นมาเช็คนะคะ ว่าแม่ยังอยู่กับฉันหรือเปล่าฉะนั้นถ้าสมมติว่าลูกของเรานะ 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนนะคะตื่นบ่อยในตอนกลางคืน ตื่นขึ้นมาปุ๊บนะคะ ไม่มีอะไรหรอกแต่พอแม่ค่ะ เดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วก็แบบโอ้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 แม่อยู่นี่ลูกก็แบบเงียบแล้วก็นอนนอนหลับต่อได้ ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ค่ะ ก็คือน้องร้องไห้ตื่นบ่อยในตอนกลางคืน เพราะกลัวการพรากจากนั่นเองค่ะ เราค่ะจะดูแลลูกอย่างไร ถ้าสมมติว่าก่อนที่จะนอนก็กอดปลอบนะคะน้องแม่อยู่นี่แม่ไม่หนีหายไปไหนนะ ถ้าสมมตินอนเตียงเดียวกันก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะนอนแยกเตียงนอนแยกห้องเนาะหรือว่าคุณแม่ค่ะจะลุกไปเข้าห้องน้ำแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่อายุ 6 เดือน 8 เดือน ปีหนึ่งปีครึ่ง 2 ปีไปแล้ว และตื่นนะคะ เพราะว่ากลัวการพรากจากนี้ วิธีการปรับแก้นั่นก็คือให้คุณแม่ค่ะ เอาพี่ตุ๊กตานะคะ น้องมาสักตัวหนึ่งแล้วใส่เสื้อผ้าของคุณแม่นะคะ ไว้ที่ตัวพี่ตุ๊กตานั้น เพราะว่าเสื้อผ้าของคุณแม่เองค่ะ จะมีกลิ่นเฉพาะที่เป็นกลิ่นตัวของคุณแม่ แล้วก็เอาวางไว้ใกล้ๆน้อง หรือว่าให้น้องค่ะ นอนกอดแบบนี้เป็นต้นนะคะ จะทำให้เขาค่ะมีความรู้สึกว่าแม่ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ คือสร้างสิ่งของแทนตัวของคุณแม่ขึ้นมา ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าโอเค แม่ไม่ได้หนีหายไปไหนตื่นขึ้นมาเวลาใดแม่ก็จะอยู่กับฉันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คุณแม่คือจะต้องไปปรับแก้นะคะเนาะเพื่อให้น้องค่ะสามารถที่จะนอนหลับได้ สาเหตุนี้สามารถเจอได้ตั้งแต่ 6 เดือน 8 เดือนปี 1 ปีขึ้นไปจนถึง 2 ปีนะคะโอเค